เรื่องของการดูธรรม ถ้าดูแล้ว มันไม่สะเทือน ไม่สะเทือนถึงดินน้ำลมไฟเนี่ย มันเหมือนเราเป็นอะไรนะ มันเป็นฝีอ่ะฝีแต่ก่อนมันฝีหัวหนอง เขาเอามือไปค่อยลูบลูบคลำคลำมันก็มันเดีย แต่ถ้าไปหาหมอหมอจะผ่าตัดเลย ฉีดยาชาแล้วก็ผ่ารีดหัวหนองออก หัวหนองก็ทั้งเลือดทั้งหนองน่ะมันทั้งแดง ทั้งขาวอ่ะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองผสมกันสามอย่างอ่ะปลิ้นออกมาพรึดออกมาเนี่ย หัวหนองก็หลุดบกออกมา ธรรมะก็เหมือนกันถ้าไม่พิจารณาให้สะเทือนเนี่ย ไปถึงแก่นของมันเนี่ย มันก็ยังเอามือคลำคลำอยู่นั่นเอามือไปลูบไปคลำนั่น แต่ไปดูจริงแล้วถ้าไปดูอ่ะมันอะไรที่กี้ที่ว่ามันก็มาจากน้ำ ถ้าเราดูเนี่ยสามารถจะเห็นมันได้ตลอดเวลาและน้ำภายในน้ำภายนอกดินภายในดินภายนอกลมภายในลมภายนอกอากาศภายในอากาศภายนอกวิญญาณภายในวิญญาณภายนอกมันก็จะเห็นแบบเดียวกันเลย แล้วจะดูเนี่ยไอ้ที่ว่าตะกี้เนี่ยเราก็ตักตักปลาตะกี้ปลาหมอตัวตะกี้ แล้วก็รู้ไอ้นี่มันอยู่ในไข่มันเกิดในไข่ เราก็เกิดในไข่ ไข่ที่มันห่อหุ้มไว้วิญญาณก็ไปเกิด เราก็ไปเกิดในไข่สุกของมารดา เปลือกไข่นั่นเองอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ปลามันก็มีไข่ของมัน ไข่ออกมาแล้วมันฉีดน้ำเชื้อใส่ ปลามันไม่ได้ไปเกิดในมดลูกแต่มันเกิดข้างนอก พอมันไข่ตัวเมียมันไข่มาตัวผู้มันก็จะฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในไข่นั้น มันก็ถึงเป็นตัว บางอย่างมันเป็นอย่างนี้มันฉีดข้างนอกก็มีฉีดข้างในก็มีน้ำเชื้อนี่นะ แต่ถ้าปลาเนี่ยมันจะฉีดออกมาข้างนอก สัตว์บางชนิดมันจะฉีดเข้าไปที่มดลูกเพราะนั้นไข่เนี่ยเป็นที่เกิดของ วิญญาณไปจับจองที่ใด ที่นั่นย่อมเกิดเป็นภพเป็นชาติขึ้น วิญญาณเข้าไปจับจองที่ใดเช่นจับจองที่หูได้ยินเสียงที่อาจารย์พูดอยู่เนี่ยนี่คือจองเสียงธรรมะมันก็เป็นธรรม ถ้าจองกามมันก็เป็นกามในเสียงอย่างเดียวกันนี่นะมันเป็นกามได้เป็นธรรมได้ในรูปอย่างเดียวเป็นกามได้เป็นธรรมได้ เราสามารถดูให้เป็นธรรมได้เราสามารถฟังให้เป็นธรรมได้ ถ้าเราฟังเสียงไหนเสียงที่เขาด่าเขาแช่งว่าเหี้ยว่าสัตว์ว่านู่นว่านี่ว่านั่นแล้วโอ้เสียงเหี้ยเสียงสัตว์มันกระทบแล้วก็ไปเสียงเหี้ยเสียงสัตว์กระทบแล้วก็ไปทั้งเหี้ยเสียงสัตว์กระทบแล้วก็ไป มันก็ไปดับปฏิฆะสัญญาได้ แล้วจะเห็นเสียงนั้นมันเกิดแล้วก็สลายไปที่หู วิญญาณรู้ ตัววิญญาณรู้มันจองเสียงแล้วตัววิญญาณเองก็สลายตัวจำเสียงได้ก็สลาย ตัวรู้ว่าเสียงคือวิญญาณก็สลายตัวถือว่าเสียงคืออุปทานก็สลายตัวไม่อยากได้ยินเสียงก็สลายตัวไม่อยากคือตัณหาตัวอยากได้ยินเสียงคือตัณหาก็สลาย เสียงมันจะไม่คงอยู่เลยถ้าเราดูธรรมะเราดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี้แล้วมันก็จะเห็นไอ้ตัวนี้ไม่มีเลยถ้ารูหูมันคืออะไรอีก คนรูหูมันก็ไม่มีอะไรเข้าไปมันก็เป็นรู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 แล้วก็เป็นรูกะโหลกหัวเข้าไปข้างในเป็นเส้นประสาทเชื่อมโยงไป แล้วก็รับรู้เสียง แล้วถ้าเผาทิ้งอันนี้มันก็แยกสลายไปแต่ก็มีแต่รู มีรูโบโบอยู่ถ้ากะโหลกหัวน่ะ เป็นรูหูก็รูโบโบอยู่แค่นั้นเอง ถ้าผ่าออกมากะโหลกแตกโปะ ทุบแหลกเหมือนแตงโมเนี่ยทุบแหลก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 มันก็ไม่มีอะไรเหมือนไข่เนี่ยที่ยังเป็นก้อนๆไว้พอทุบไข่แตกมันก็ไม่มีอะไร นี่ไอ้ที่นกมันร้องเห็นไหมนะมันก็วิ่งหาไข่ไข่ตัวเมียไข่ตัวผู้ไข่ตัวเมียไข่มันก็จะวิ่งเข้าไข่ตัวผู้ไข่ตัวเมีย ก็มีอยู่แค่นี้เอง สัตว์ถ้ามันอยู่ในไข่อยู่ตลอดเวลามันออกจากไข่ไม่ได้ ไข่คืออวิชชาแหละ อวิชชาคือรู้ไม่จริงไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุของทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้เหตุปฏิบัติถึงความดับทุกข์จะดับตรงไหนก็ดับที่ไข่นั่นแหละ เปลือกไข่ที่มันหุ้มคือตัวอวิชชา ถ้าเปลือกไข่มันหุ้มคือวิชาเกิดอ๋อมันอยู่ที่เปลือกเปลือกอะไรเปลือกคน คนนี่มันมีเปลือกของมันอยู่เปลือกคนก็คือน้ำมันแหละ อะไรปั้นที่ว่าตะกี้ก็หัวโคยปั้นขึ้นมาหัวดาวปั้นขึ้นมา มันถึงเป็นคนได้นี่เปลือกมันอยู่ตรงนี้เอง เปลือกมันอยู่ตรงน้ำนี่เองเป็นเปลือกพอไปรู้ตามเป็นจริงมันก็ค่อยเคาะปัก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 เปลือกมันก็เทาะเริ่มร้าวออกร้าวออกมันก็เริ่ม ไอ้ไก่ที่มันอยู่ในไข่มันก็จะเริ่มโผล่ปากออกมาพอรูหายใจได้บ้าง แต่พอออกไปมันก็ถูกครอบมาอีกแหละ เอาเปลือกมาครอบให้หนาขึ้นหนาขึ้นแต่มันก็มีอยู่แค่นี้เองสัตว์โลกมีอยู่แค่นี้ ปฏิบัติธรรมมันก็คงไม่ยากหรอกถ้าเรารู้ รู้ว่าเปลือกนี้เปลือกรูป รูปมันก็มาจากดินตอนแรกมันมาจากน้ำก่อนน้ำของบิดา ไปอาศัยดินของมารดา ในไข่สุกมันก็ไปอยู่แค่นั้น แล้วตอนหลังลมมันก็ยังไม่เกิดนะตอนแรกลมมันก็ยังไม่เกิดมันอาศัยลมที่หล่อเลี้ยงคือลมยังไม่รูจมูกลมต้องมีรูจมูกก่อนต้องคลอดมาถึงมีรูจมูกถึงมีลม รูจมูกต้องคลอดก่อนแต่อยู่ในครรภ์มันต้องอาศัย ดินน้ำลมไฟของมารดาคือสะดือนะเป็นที่อยู่ที่อาศัยของมัน มันก็นอนคุดคู ขดตัวติ้งนิ่ง นั่นน่ะคือที่เกิดนั่นน่ะชาติปิตุฆาชราปิตุฆามรณปิตุฆาเหนือ ชาติชราพยาธิมรโสกปริเทวทุกขโทมันอุปายาสนั่นไปเห็นตรงนั้นแหละ เห็นว่าชาติการเกิด นอนคุดคู นั่นคือที่เกิดของสัตว์ พอเกิดแล้วก็นอนเฉยเหมือนนอนนิทราอารมณ์เหมือนพวกเรานอนอยู่ในกระดองเนี่ยในเปลือกไข่เนี่ย เปลือกก็คือลาภเปลือกก็คือยศเปลือกก็คือสรรเสริญเปลือกก็คือความสุข ถ้าต่อยเปลือกก็คือยายลำพึงเปลือกก็คือบ้านเปลือกก็คือรถ เปลือกก็คือพ่อตาแม่ยายเปลือกก็คือไอ้แฟนต้าไอ้เฟรมเปลือกก็คือไอ้ตัวเล็กนั่นเปลือกมันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นมันหุ้ม นี่คือเปลือกไข่ คราวนี้มันก็ไม่กล้ากระเทาะเปลือก เพราะเปลือกมันหนาขึ้นหนาขึ้นมนุษย์ก็เลยทำเปลือกให้หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นอย่างวัดอโศกมาบวชใหม่ๆเนี่ย ถ้ามาปามบวชใหม่ๆเนี่ยก็ยังเป็นพระน้อยๆยังเสงี่ยมเปลือกบางๆนะพอบวชเข้ามาเป็นอาจารย์อาชามากะละมังเนี่ยเปลือกหนาขึ้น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  เปลือกเป็นพระก็เปลือกหนาขึ้นโดยสมมุติ ถ้าเป็นพระครูผันมา อย่ามาเรียกธรรมดานะอาจจะมาเป็นพระครูแล้วนะ ถ้าเจ้าคุณผันมาหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นสมเด็จผันบ้าใหญ่ เปลือกไข่มันบ้ามันอ่ะ มันก็มาครอบหนาขึ้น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  คนเรานี่มันตลปัด เห็นไหมตลปัดข้างหลังเนี่ยตลปัดไปปัดมาปัดมาปัดไปปัดตาน่ะแหละปัดใจปัดตาปัดใจปัดตาปัดจาปัดใจก็วิ่งหาปัดตาปัดใจมันเปลือกคนก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น โอ้ไอสิ่งนี้มันพอกให้หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น ถ้ามีมากเท่าไหร่คนก็หนาขึ้นเท่านั้น ถ้ามีครอบครัวแบบไปต่อยเนี่ยถ้ายายสาไปมีผัวมีลูกมีหลานมีแล้วก็ยายสาก็หนาขึ้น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 โคลมเหมือนกันถ้ามีลูกมีผัวก็หนาขึ้นโยมแดงเหมือนกันมีหนาขึ้นหนาขึ้น ไอ้เน่าไม่ต้องว่ามันหนาขึ้นของมันอยู่แล้วตอนนี้มันเข้าออกไปมันก็ยังโหยหาอยู่หาเปลือกเก่าๆมันจะเข้าไปเปลือกหุ้มอยู่ว่าเปลือกก็คือน้ำอันเก่า ดอกอันเก่ามันนึกถึง มันก็เสียวซ่านของมันไปเรื่อยเลย <laughs> มันก็เสียวเนี่ยอารมณ์มันก็กินปลาเก่าๆปลามั่งมันเอาปลาร้าในไหมาใส่หม้อปลาร้าต้มสด <laughs> อีบ้า มันก็ใส่เครื่องแกง มันก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดมันก็ใส่อะไรกันในปลาร้าเก่าๆมันน่ะ นั่นมันก็คือเอารูปเก่าๆไง ที่มันก็เอาเอาจักษุสัญญาที่เคยเห็นน่ะสัทธสัญญาเสียงที่ก็เคยโอ้โลมมันนั่น มันก็เอาเสียงเอารูปนั่นแหละมากินมาดื่มมาดำนั่นวิญญาณเหล่านั้นมันก็ไปจับจอง คราวนี้มันก็กินอยู่สัญญาอารมณ์เก่าๆมันเนี่ย มันก็กินรูป ที่เป็นของล่วงไปแล้ว รูปนั้นก็หายไปแล้วเป็นอดีตไปแล้ว เสียงก็เป็นอดีตไปแล้วสัมผัสก็เป็นอดีตไปแล้วแต่มันก็ยังเอามาของมันคลำเล่นของมันไปคลำเล่น มันก็มีอยู่แค่นี้เองเหมือนยายตาก็เหมือนกันยายตาเนี่ยหายไปแล้วแต่สัญญาเก่าก็ยังมีอยู่ตอนนั้นยังงั้นยังงั้นยังงั้นยายตาก็ยังเลียของเก่า ปลา เหลือแต่ก้างยายตาก็เอามาต้มใส่หม้อนะ เอามากินเลีย ก้างตำลิ้นเอาไว้ <laughs> โง่ใช่ไหม มันก็สัญญาเก่าๆมันก็หากินกับรูปสัญญาเก่าๆถ้าเห็นอ๋อสัญญาไม่เที่ยงรูปก็ไม่เที่ยง แล้วสังขารที่เอารูปมาปรุงก็ไม่เที่ยงวิญญาณที่ไปจับจองรูปก็ไม่เที่ยงมันก็พันกันเลยค่ะนี่มันจะพันกันยุ่งไปหมดเลย มันพันเข้าสัญญามันพันเข้าวิญญาณมันพันเข้าสังขารมันพันเข้าเวทนา และไอ้ไอ้ไอ้เน่านี่ที่มันมันฝังก็คือเวทนาเนี่ยเน่าแกเข้าใจเวทนาไหมนะ เวทนาในเสียวในซ่านนั่นน่ะ นั่นน่ะเวทนานั่นที่กันฝังไว้ คนเราถ้าไม่มีเวทนานี่มันจำไม่ได้หรอก เพราะเวทนามันจะจำแม่นมากๆกามสัญญาที่เป็นสุขเวทนา กามสัญญาที่เป็นสุขเวทนามันจะจำนั่นยังฝังอยู่ ถ้าแกไม่ค้นไม่ดูไม่เผาไม่ผลาญว่าใคร มันติดอะไร แล้วอะไรปั้นมันมา โถ่ติดพระกระดอนนี่ตรงนี้กูคิดว่าอะไรติดเบ็ดอันนี้เองกูวางนี่มันก็หัวเราะเยาะนี่โอ้ยเอ้ยมันก็เปิดโล่งเลยวิชาเกิดแล้วพอวิชาเกิดมันก็หายสงสัยที่ว่าติดอะไรทุกอะไรกังวลอะไรหวงอะไรห่วงอะไร และทุกข์เพราะอะไรก็ทุกข์เพราะอวิชชา พอวิชาเกิดขึ้น ตัวที่ไม่รู้แจ้งตามเป็นจริงของทุกข์มันก็หายไป มาถืออะไรก้อนอะไรที่นั่งอยู่นี้ อ๋อ พอมาแล้วอ๋อ หัวมันก็โล่งเลยคนนี้นี่คือวิชาเกิดอวิชชาก็ดับ แต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่อีกทั้งอันนี้เขาเรียกกุปปธรรมโมไม่ใช่อกุปปธรรมโม กุปปธรรมหมายยังกำเริบแล้วก็พิจารณาต่อไป ถ้าอกุปปธรรมโมแปลว่าการบรรลุนั้นมันไม่กำเริบแล้ว ก็จบ แต่ของเราต้องเดินมรรคต่อไปพิจารณาเช่นนี้คือมรรคนะที่พูดให้ฟังนี่คือมรรค มรรคคือทางดำเนินดำเนินใช้สัมมาทิฏฐิพิจารณาเห็นแจ้งตามเป็นจริงว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ รูปมันจะเป็นของมันอย่างนี้ที่มาของมันคืออย่างนี้รูปมันจะมีที่มา ของมันแตกดับมาจากของแตก มันก็จะต้องแตกนั่งนานมันจะแตกยืนนานจะแตกเดินนานจะแตกนอนนานจะแตก กินเข้าไปน้ำลายจะแตกน้ำย่อยจะแตก อุจจาระจะแตกปัสสาวะจะแตก อีตาต่อยก็น้ำแตกออกไปลำพึงมันก็เป็นไอ้เฟมมันก็เป็นไอ้แฟนตา แล้วเหมือนไอ้เฟมมันก็ไปแตกออกมาเป็นหลานมันน่ะตามแตกมันก็ยั่วกับของแตกนี่แหละเพราะปลามันแตกไก่มันแตกหมูมันแตก แล้วก็ผักมันแตกแตกที่ลิ้นเรานี่แหละพอมันแตกที่ลิ้นมันก็กระจาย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 ไปเป็นน้ำแตก แตกเป็นน้ำลายแตกเป็นน้ำตาแตกเป็นน้ำเลือดแตกเป็นน้ำเหลืองแตกเป็นน้ำน้ำเหลืองมันก็เป็นภูมิคุ้มกัน คราวนี้บางทีมันก็แตกออกมาอุจจาระปัสสาวะแตกออกมาตามเหงื่อตามไคลมันก็แตกหมดเลย เราดูเฮ้ยไอ้รูปมันของแตกเว้ย แล้วมันจะเที่ยงตรงไหนวะ นั่งนานมันจะแตกนอนนานจะแตกยืนนานมันจะเดินนานมันจะแตก ทิ้งไว้เฉยๆมันก็จะแตก ถ้าเห็นอย่างนี้มันก็สลดสังเวชสิ รูปทั้งหลายที่ตามถนนลอนแคมก็ใช้หมด ดอปั้นขึ้นมาหมดตามถนนก็ทำรถนั่นก็เนาะปั้นตามขายตลาดนัดก็ไปเอาดอปั้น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 ตามถนน ตามร้านค้าก็แม่นมัดชัยมัดดอปั้นพระราชวังก็ดอปั้นมา เศรษฐีทานินเจียวนั่นก็ดอปั้นมากินไก่ก็แข็งขึ้นมาก็ดอปั้นมาน่ะ มันก็เห็นคนทั้งโลกเลยปั้นมัดตัวเดียวกันนี่ โอ้มันก็รู้แจ้งโลกดี ว่ามาจากไหนหนอตอนแรกกูคิดว่าสวรรค์วิมานปั้นมาที่ไหนดอดอปั้นมาปะโถ มันก็โล่งในใจ เลยหายสงสัยโลกเดี๋ยวหมามันก็วิ่งไปปั้นกันแมวก็วิ่งไปปั้นกันไก่ก็วิ่งไปปั้นกันนกมันก็ล็อกไปปั้นกันเออที่มันเดินเข้าวัดไหล ก็เรื่องมันจะปั้นกันนี่แหละแต่มันทำท่าพาไปเลี้ยงอาหารมั่งพาไปดูทะเลมั่งพามันไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างคือมันจะปั้นกันนี่แหละ แล้วมันก็ทำท่า เขาก็ไปหล่อท่านพ่อวันนั้นเห็นไหมเราก็ยืนนั่งขำอยู่ที่นี่นะเขาหล่อก็ไอ้คนปั้นมันก็มี เดี๋ยวมันก็เอาไปปั้นเมียมันมันก็เอาไปให้ลูกมัน ค่าที่มันหล่อพระนะ เพราะท่านรูปท่านพ่อ พ่อท่านพ่อของท่านพ่อก็เอาดอกปั้นมาถึงเป็นท่านพ่อดี เออก็แตกไปแล้วเออเดี๋ยวจะไปปั้นรูปอีกเอออุปทานรูปูปาทานขันโท ไปยึดรูปอีกแหละไปยึดรูปแตกดับอ่ะ พุทธเจ้าบอกรูปังอนิจจังรูปังทุกขังรูปานัตตาไอเราก็ไปหลงรูปอีกแล้วท่านพ่อเอ้ยมาช่วยที่เน้อว่ะ ท่านพ่อเอ้ยมาช่วยให้ฉันได้ผัวหล่อๆเน้อ เมียสวยๆเน้อได้ทำงานดีๆเน้อ หายโรคภัยไข้เจ็บเน้อกูยังตายกูจะไปช่วยมึงได้ไงถ้าเราเป็นพ่อท่านพ่อจะลุกขึ้นมาโขกกระบาลเลย กูก็ตายกูจะไปช่วยหาแล้วมึง มึงจะไปหาของแตกของดับกูไม่บ้าปะนั่นหรอกปฏิวาง นี่ถ้ารู้อย่างนี้แล้วมันก็ขำดิแล้วถ้าไปดูนะในในเจดีย์เนี่ยเราไปดูไงรู้ไหมท่านดูในเจดีย์อ๋อ ของที่ดอปั้นมาแตกหมดเลยดอปั้นมาภายในเนี่ย รูปหลวงปู่เสาก็ดอพ่อท่านป้ามั่นมาดูหลวงปู่มั่นก็ดอพ่อพ่อตาตันมาแตกหมดเป็นกระดูกมันยกไอ้เงี้ยอ๋อ ของครูบาอาจารย์แต่ละองค์หลวงตามหาบัวกับพ่อแม่ดอพ่อแม่ท่านปั้นมาอ๋อแตกหมด เป็นกระดูกกองอ๋อเงี้ยเงี้ยอยู่ในนั้นเต็มหมดเลยเป็นธาตุดินหมด เลยไม่มีอะไรวิเศษวิโสเลยข้างในเลยเออเป็นแค่ปฐวีดินกลับไปสู่ที่เดิมหมดเพราะของมันมาจาก ของปั้นมา ปั้นมันไม่แตกได้ไงของที่ปั้นแล้วเนาะ ถ้วยโถโกชามที่ปั้นต้องแตกทั้งนั้น อะไรที่ปั้นมาต้องแตกทั้งนั้นถ้าเห็นอย่างนี้เออ ที่เราปั้นมาด้วยลิ้นก็ต้องแตกหมดเห็นไหม มันไม่อยู่คงที่มันจะเป็นของมันอยู่อย่างนี้เองยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีสุนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาตันเตยุโนสุขังภาลัง
โยม